สวัสดีจ้าพี่น้อง ตื่นเช้ามากะมาหัวมาสวนเด้อจ้าเด้อ เบิ่งจ้าบักเขืองามบ่จ้างามบ่มื้อนี้ยายหลายสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการสมปุ๋ยเด้อจ้าเด้อ สูตรสวนยายหลายนี่ล่ะจ้า อู้ยพุ่นน่ะป่ามันพ่อใหญ่บุญ ปลูกไว้สมาต้นใหญ่แท้มันได้กินปุ๋ยบ่ นี่จ้า เอาน้ำลงถังจ้ะถังก็ประมาณนี้ล่ะ ปุ๋ยมีสองสูตรเด้อจ้าเด้อ สูตร สูตรทั้งอันหน้า อัน หน่อยเนาะจ้ะเนาะ
พอละสวยเดียว
เออใส่ถ้วยเดียวว่าซั่นเพิ่นว่านี่ล่ะจ้ะ นี่วิธีการใส่ปุ๋ย เอาแช่น้ำไว้จ้าพี่น้อง อืม แช่น้ำบัดพ่อใหญ่บุญแล้วก็สิโคเล่ให้มันแตกเด้อจ้ะปุ๋ยเม็ดจ้าปุ๋ยเม็ดอืมผสมกันสองยี่ห้อสองสูตรเด้อจ้าเด้อแต่ว่าก็เอาสูตรแบบ ไอ้ สีด สูตรต่ำๆเด้อจ้าเด้อบ่แม่นว่าอัน อันความสูงอยู่ทางหน้านะจ้ะเอาความ เอาความสูตร น้อยๆอยู่ทางหน้าเด้อจ้าเด้อนี่แหล้วพ่อใหญ่เลาก็สิสมจั่งซี้ล่ะจ้ะ กวนๆให้ปุ๋ยแตกพุ่นน่ะเห็นบ่น้ำเอเล่อยู่จ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ อืม เฮาก็เอามาสีด อยู่สวนเด้อจ้ะเด้อสูสีด พืชผักสวนครัวที่เฮ็ดไว้นี่ล่ะมันเป็นสูตรแบบนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้หยอดเป็นเม็ดนะจ้ะพี่น้องใส่แต่น้ำแช่น้ำไว้อืม นี่ล่ะพ่อใหญ่บุญเลาก็เฮ็ดแบบนี้น่ะนะจ้ะ เลยเอานี่ล่ะ สูตรสีดแล้วงามว่าซั่นดอกเขียวเลยนี่จ้ะเพิ่นจะใส่ในถังเด้อจ้ะเด้อ นี่ นี่ เอาลงในถังเรียบร้อยจ้ะนี่ล่ะ ก็มีแนวกรองอยู่จ้ากรองปุ๋ยอือนี่ล่ะ ปุ๋ยเป็นตางามอยู่เด้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะน้ำเอเล่อยู่น้ำปุ๋ย บัดทีนี้ก็สิเอาไปสีด สีดต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ สีดผักอืมผักอีตูผักบัว อันนี่ล่ะ ของสวนครัวเฮานี่ล่ะอืมผักแพรวผักกะแยงไปไปสีดจ้ะสีดแล้วยายหลายก็สิรดน้ำตามเด้อจ้ะพี่น้อง สูตรนี้คันบ่รดน้ำตามบ่ได้เด้ เพราะว่า ใบปุ๋ยมันสิเฮ็ดให้ ผักเฮาลวกเฮาต้องสีดน้ำตามจ้า นี่แหละพ่อใหญ่บุญเลากรอกใส่เต็มถังแล้วล่ะจ้าพี่น้อง เตรียมถาไปสีดปุ๋ยตัวจ้าสีดให้เรางาม มื้อนี้ยายหลายพามาส้มสวนตัวจ้า สวนยายหลายนี่ล่ะ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเพาะต้นไม้ตัวจ้า เนาะนี่แหล้วผักแพรวก็ปลูกไว้เฮ็ดพันธุ์ทำพันธุ์ตัวจ้านี่ยามเฮาก็ตัดซ้ำเป็นตัว เนาะนี่คือรายได้เด้อจ้าเด้อ อันม่อนเหน็บใหม่ก็มีม่อนพร้อมขายแล้วก็มีบักเขือจ้าพี่น้องมึงติล่ะ เออมาสีดเลยพ่อใหญ่มาสีดเลยเดี๋ยวข้อยสิลากยะสายยางไปหดเออให้เพิ่นไปสีด ปุ๋ย ตัวนี้บักเขือ มีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง รุ่นนี้รุ่นน้อย แต่ว่าคันบ่ฉีดยาก็มีแมงไม้มาจับเด้มากินใบน้อยๆก็ได้นะจ้ะเนาะอืม ยายหลายก็เลยเอา มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเอา ฉีดปุ๋ยอีกแล้วพ่อใหญ่บุญจ้านี่แหละ ฉีดปุ๋ยจ้าฉีดปุ๋ย ฉีดจั่งซี้ละจ้าเดี๋ยวยายหลายก็สิไปลากสายยางมาหดจ้า อันแนวเฮ็ดเป็นยอมเป็นยอมไว้จั่งซี้เพิ่นสั่งแล้วล่ะจ้าบ่ทันได้แก่ขนออกไปให้เพิ่นซั้นตั่วอืมก็เลยเอาขยับออกจากหมู่ เนาะจ้าเนาะเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจ้า